เจ้าเมืองเองรึ ใช่ เป็นข้าเอง ชางเทียนคงอยู่ไหนล่ะ ตรงนั้น เจ้าฆ่าเขารึ แม้แต่ดาบปีศาจก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ เจ้า เจ้า ทำได้ไงกัน แน่นอนว่ามันก็ต้องถูกทำลายโดยดาบศักดิ์สิทธิ์ของข้าน่ะสิ ฮิฮิ
ขอข้าดูหน่อยได้ไหม ฝันไปเถอะ ก็ได้ก็ได้ งั้นกลับกันเถอะ หลัวเซียนเทียน กล้าดียังไงถึงมาโจมตีข้า ถึงแม้ในมือของเจ้าจะมีดาบวิเศษ แต่เจ้าก็ได้รับผลกระทบจากจิตใจเข้าแล้ว จะดีกว่าหากมอบมันให้ข้า
อยากได้ดาบข้ารึ ต้องดูว่าเจ้ามีความสามารถพอหรือเปล่า
เหตุใดนางถึงได้แข็งแกร่งเช่นนี้ เพลิงโลกัน เฉือนวิญญาณ อาร์
หลัวเสี่ยวเทียน ข้าจะมาเป็นเจ้าเมืองคนใหม่แทนเจ้าเอง
พรายเริงระบำ เจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า รู้สึกกระชุ่มกระชวยเสียจริง สังหารนักรบขั้นหกสำเร็จได้รับหกร้อยแต้มวิวัฒนาการ
นี่ก็ครึ่งทางแล้วสินะ ที่จะได้วิวัฒนาการเป็นระดับ เอส
หลัวเซียนเทียวได้ตายไปแล้ว และในตอนนี้ข้าก็สามารถแย่งชิงตำแหน่งเจ้าเมืองได้แล้ว เหริน ผู้อาวุโสเหรินเกิดอะไรขึ้นกัน
เจ้าเมืองตายในการต่อสู้
อะไรนะ แม้แต่เจ้าเมืองยังตายหรือ เป็นไปไม่ได้ เจ้าเมืองเขาเป็นถึงนักรบระดับสูงขั้นหกที่ถูกส่งมาจากเมืองหลวงของอาณาจักรเทียนป้าเลยนะ
ข้าพยายามปราบชางเทียนคงอย่างเต็มความสามารถแล้ว
ช่างน่าสลดใจ แล้วถ้าท่านเจ้าเมืองได้ตายไปแล้ว เราควรทำอย่างไรต่อล่ะ ผู้อาวุโสเหรินจะเป็นอะไรหากให้ท่านอยู่ในตำแหน่งชั่วคราวไปก่อน
ในเมื่อทุกคนเชื่อใจข้าขนาดนี้แล้วล่ะก็ ข้าก็จะรับไว้ด้วยความเต็มใจแล้วนะ
ที่นี่คือคฤหาสน์เจ้าเมือง ได้โปรดรอที่นี่สักครู่นะขอรับ
เราต้องกระจายข่าวเรื่องฆาตกรรมของชางเทียนคงและดึงดูดมาอยู่ฝ่ายเรา แล้วก็ไปรายงานแก่แม่ทัพแห่งจักรวรรดิ แล้วข้าก็จะกลายเป็นเจ้าเมืองที่แท้จริง
เหรินซิง รายงานท่านเจ้าเมืองเหรินซิง มีคนจากกลุ่มทหารรับจ้างโลหะมาขอเข้าพบท่าน ไม่ใช่ว่าเจ้าเป็นผู้ชี้แนะของนิกายห้วงสวรรค์หรือไง แต่ตอนนี้เจ้าอยากจะเปลี่ยนบทบาทตัวเองมาเป็นเจ้าเมืองเนี่ยนะ